สับยำไปฮะซิลลิงเชดแล้วก็ชาร์ปเนี่ยลงต่อเดินหน้าโจมตีไปผมยิงเป็ดนะ เจอพลังการยิงเป็ดผมเยลซอ และบ็อกซี่ด้านบนนี้การนั้นใส่ครับผมเป็นเนื้อทีม Secret ได้ first blood ไปก่อนนะเยลซอผมยิงเป็ดนะจัดการเคเรียนนั่นมิกกี้ครับ เดี๋ยวนั้นมีเอเชมอยู่ด้วยฮะ ทางด้านโลของปั๊มเป้เจอสปอตสไปเดอร์ลิงครับจะมาฆ่านั้นชัยกาบอกแต่ว่าบูนมาเทอร์ซ้อนมาคอยฟ้า สกอร์เป็นสองต่อหนึ่งครับเจอกันระหว่างทางผมบอดี้บล็อกไว้ช็อตอัดลงนิชานิชาเกราะแตกครับผมเรียบร้อยสปอร์ตสไปเดอร์ลิง ว่าเซนิกชาไปจิ้มยับลงต่อที่ชัยกะไทกาไม่รอดครับ สกอร์เป็นสามต่อสอง ขอตีชาวเวิร์นไว้ฮะ ช็อตลงย้ำต่อจับยกมาเทเลกันซิสครับผม อ้อมมาเล่นเปล่าฮะเอาคลีป่าสตันครับผม ยังไงยังไงดึงครับเคลียร์นั่นโกคลีป่าไปก่อน ใส่จับเปิดมา บิงถอยมาก่อนครับบ็อกซี่ จิมจะลูไปด้านของนิชา รีเฟลคชั่นแล้วจิ้มย้ำต่อด้านบ็อกซี่ตายฮะธนกรบราดเปิดมาอีกทีครับ ฝ่ายด้านนิชาผมจิ้มละลายครับทิ้งไปแอสซิสเนตซูมเข้ามาใส่นั่นคอยป้าชาร์ปเดลเปิดแมปย้ำต่อสับไปนั่นอินเนียอินเนียครับผมค่อยๆคืบคานไปเก็บนั่นบาลตี้โลครับตีติดเคิร์ดมาครับใส่หวดยับหวดยับต่อเนื่องครับใส่การนั่นอินเนียสกอร์เป็นสี่ต่อสี่ครับทางด้านทีม Secret ก็เงินนำอยู่ สองเค ผมอีกร้อยเดียวได้บลิงนะดาวก็ไหนทางด้านไทยกาโดนลงไปแล้วไหม โอ้โหเต็มข้อผม โดนนั่นนิชาจิ้มฮะ สกอร์เป็นสี่ต่อห้าครับ ดาวเนลสันยันลงไปที่ด้านเอมเบอร์ผมจากหน้ามิกกี้ครับแล้วมาทำแมนก็ตายฮะ เอมเบอร์สปิริต ชนิดแคบครับระเบิดมาแอสเซเนตซูมเปิดเข้าไปที่ด้านของไทกะก๊อปปี้สกิลเป็นรีเฟลคชั่นผมตีก่อแตกเหมือนเดิมฮะ เซนิกแคบเดินไปต่อแอสเซเนตซูมเข้าไปที่ไทกะเข้ามาลึกสุดใจเข้ามาปักไว้ได้สินมาเซลพาวฮะ เป็นโมชีไปก่อนตายของไทกะ สกอร์น่าจะเจอกับเอลเดอร์ดักฟอร์มดาวเนลสตันไปที่มาทัมแมนชาร์ปเนลวางไว้ต่อซูช็อตนะครับดาเมจยังไม่พอที่ล้มถึงเอมเบอร์สมิธครับไล่ตีก็ไปต่อที่มิกกี้มิกกี้เดินไม่ออกครับผมเจอชาร์ปเนี่ยวางไว้ครับใส่รัวครับยับศอกและนี่เลมแนนก็มาต่อเจอไซโคนขึ้นดิสเปอร์ไว้แอสเนตซูมเข้าไปเนี่ยไทกะช็อตอันลงเรื่องนิชาติดเกราะครับผมและไทกะตายครับ โดยนั้นยับซอยิงตีทาวเวอร์ยังมาต่อครับทางด้านทีม Secret ใส่โคนขึ้นไว้ผม เนเวอร์ อันตีเปิดมาไปต่อฮะ รอซื้อเพื่อนครับผม แล้วก็จัดการฆ่าด้านลัมบดอนมันได้ฮะไฟฟ้า ก็มาทันกอตไปฮะ สกีบอลเพนย้ำต่อครับผมใส่หนักจัดเต็มย้ำสอตายเล็บนั้นก็มาครับทางด้านมาทาวแมนแล้วก็โดดตียื้อไว้ก่อนครับผมรอบนี้ด้านทีม Secret เสียไปอีกหนึ่งครับย้ำสอจับยกทางด้านของฝั่งนิชาไว้นิชายอมแทงเสียจีสไปฮะ Regeneration แอสเซนเนโซเปิดสตาร์ทไปครับผมคอยฟาดสะดุ้งเลยครับผมแล้วก็สุดตามหลังมาอีกทีเดียว แตกพ่ายไปเรียบร้อยไปครับ Dominating ครับ กูมาจิมครับ
Dire's top tower has some radiant shit.
ผม โกเซปเตอร์ถอยก็เป้สกิลแมวสไลด์มายิงก็ย้ำต่อ ฝั่งด้านนี้บุญมาเทอร์ก็ ตัดแทร็ปไปแล้วก็ถอยฮะ
Dire's top tower is under attack.
ใส่โคนขึ้นไว้ใส่ด้านสไนเปอร์ครับผมบ็อกซี่กรีดเลยแล้วกันครับ สโลคิวด้านของสไนเปอร์ไปได้ครับยับซอตาย หนึ่งเดือนเดือนกันครับผม ลิฟนั้นมาครับสลิงเชนจับล็อกไปเลยครับเน้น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 โลตัส ปิงไปแล้วก็ โดดตียังอีกรอบไม่เข้าฮะ ยังไหวอยู่ครับควีนออฟเพน สไลด์มาจิ้มแม่เมลหลบครับ ก๊อปปี้สกิลไปเซนิกชาผมแล้วก็กดโกเซปเตอร์วาร์ป จะหนักจะเต็มหรือเปล่าอ้าวเจอแก๊งปลาหินเข้าไปครับต่อหน้าต่อตาครับเมกเกอร์คิวครับเขาด้านนิชาครับ ดาวก็เนลซันเปิดไปแอสซัสเนตโซงเข้ามา ทางด้านนี้ บี เค บี เปิดระบบบิงเข้าใส่ครับนิชาใส่ยับจัดเต็ม ทางด้านมิกกี้ดอกนี้ไม่ตายอีกที อ้าวบ็อกซี่เข้ามาดิสเบิลเสริมย้ำต่อ แล้วก็ใส่ของตัดไว้สไลด์ครับผม หนึ่งเซฟครับโลชานเข้ามาโบกเฉยผมแล้วนี่แอสเซเนตซูมเข้าไปใส่นาผมบ็อกซี่ตายซื้อเกินมาฮะ ทางด้านของฝั่งนักไนถอยยาวๆผมสับยับไปที่นันไทกากดโกเซปเตอร์ผมจับยกเทเลกันซิส ไปสตันทางด้านนิชาผมแล้วสูบเปิดน็อกอีกรอบผมทางด้านไทกาตายฮะซ้ำกันไปแล้วใส่สกอร์เป็นแปดต่อสิบสี่ครับเงินนำอยู่ สิบ เค ครับทีม Secret เกรเตอร์เฟริฟายครับทางฝั่งควีนเพนทันเดอร์กอดรายผมเปิดวิชั่นกันต่อ ใส่อันตีมีครับแอสเซเนตซูมจะจ่อครับผมซูมน็อกไปใส่ด้านโนของฝั่งคอยฟ้าคอยฟ้าละลายครับเดินผ่านออสวอร์ตรงนี้นั่นเองครับ ดักไม่หมดครับ Secret ตอนนี้เข้าโรชานต่อนะครับ รูบิกซื้อเกินมาเงาเงาครับเผื่อว่าจะไฟไม่ได้ไฟนะตอนนี้ เอ จี เอส อฟดีมูทอเป็นของด้านนิชาไป ส่วนชีตก็น่าจะเป็นหน้าโดของเอเบอร์ถือครับเอเบอร์เรเดียเลยฮะ เขาก็ยังยับ เซนครับ สไลด์มาครับนิชา แอสซิเดนสูบเปิดน็อกเข้าไปต่อ ตีโคเรียไปก๊อปปี้รีเฟลคชั่นผมพยายามถอยฮะอันนั้นไทกะไทกะจะรอดเปล่าบล็อกบล็อกต่อเนื่อง บล็อกต่อเนื่องจิ้มทะลุจิ้มทะลุจิ้มทะลุไปครับนิชามาแบบเน้นๆนะฮะโอ้ อัดคาทาวเวอร์ tier สามเลยครับ มาดูจัดเลยครับสกอร์เป็นแปดต่อสิบหก เงินนำอยู่ถึง สิบหก เค ในสกอร์ สิบหก kill บ้าบอที่สุด วาบิลมาบ็อกซี่ ดาวก็เดียวซัดไปฮะ อันหนักไปที่ด้านวัฒแมนวัฒแมนก็มีชีตอยู่ครับปั๊ม บ็อกซี่โอมเข้ามาทั้งเทลซันยัดต่อแล้วก็กรีดไปเน้นๆครับผมโดนตีแล้วปั๊มชีตมาสู้ยับอีกที โดนดิซาไปผมทำอะไรได้บ้านมาเล็บนั้นไปผมเจอเดซูสซูช็อตลงคาเต็มหัวไปแอสเซนเนตสูงเข้ามาใส่ครับอินเนียตาย นิชาเดินเข้าหาบาเซนครับเปิดไว้เซนนั้นมิกกี้มิกกี้วาร์ปกลับไปแล้วฮะหาด้านบ็อกซี่ก็วาร์ปด้วยเช่นกัน ออมด้านหลังนั้นปั๊ปเป้เปล่าปั๊ปเป้เจอมิกกี้บอกช็อตมาเปิดวิชั่นเหมือนกันครับซูส คัมเก็ตฮิลครับผมเปิดย้ำต่อ ด้านข้างนี้ บี เค บี วิ่งไปจะรอดเปล่าไม่รอดผมคอยฟาดตายผมเจอนิชาไล่แทงปั๊ปเป้บอกคนเดียวครับสี่คนเดียวครับยันสี่ผมช็อตไปไม่เข้าผมปั๊ปเป้บอกว่าใส่เดียวได้หมดแอสซัสซิเนตสูงไปบิงหลบไปก่อนนะ มิกกี้ เข้ามาใส่หนักแอสซิเนตซูเปิดเข้ามาต่อบ็อกซี่ตายผม ไหลไปหาด้านอิเซียบอลเซนครับชาร์ปแนววางลงไว้ผมแล้วด้านของอิสเนียตายครับ ดาวเดียวซันยันลงต่อที่ด้านของเทมพลามีเอจิสอยู่ครับผมเทมพลากัดฟันครับยืนยิงยืนตีกันไปต่อทีมเซนันมิกกี้มิกกี้บีเคบีมิกกี้ยิงครับผมยันต่อเนี่ยผมดาวเดียวซันลงไปที่มาทัมแมน มาทัมแมนถอยครับผมย้อนกลับมาตีนั่นทาวเวอร์ย้ำต่อครับทีม Secret วีเพนจ่ายบายแบ็กไปผมแล้วก็จ่ายแบ็กไปที่เรียบร้อยฮะ
Is wrong.
ตอนรออยู่ยาว ทำแนวหลังไปวางด้านของสปีดเวฟลงยังต่อแอสเซเนตสูงไปที่นั่นอินเนีย ตีบาแรกแตกผมทีม Secret ไหลต่อหรือเปล่าหรือว่าเล่นละเอียดไหลต่อครับผมพลังยังเหลือๆฮะ
Dire are scanning for enemies.
ด้านนี้ครับใส่โคนตัดไฟต่อครับทีมใส่ลงไปที่ปาเป้ปาเป้ครับหิวค้างไว้อยู่แล้วทางด้านของบ็อกซี่ตายครับผมไหลต่อที่มิกกี้ว่ามิกกี้เปิด บี เค บี มาบับโลให้ด้านของเทมปลาเทมปลาโดนดิซามอยู่เทมปลาหาเหลี่ยมในการจิ้มจิ้มซ้ายจิ้มขวาจิ้มหน้าจิ้มหลังกันไปเปลี่ยนเป้าหมายไปที่นั่นก็ได้ปั๊มปีกสาวยับไปเซนันไทกาไทกาจะรอดแบบไทกาไม่รอดเจอมาทั้งแมนไปครับดับเบิลคิวเรียบร้อยแล้วเดนมิกกี้ก็ไม่รอดเหมือนกันผมใส่หมดจัดการไปคิวลิสปีชลงต่อที่นั่นนิชาวาร์ปกันหรือเปล่าอิสเนียอิสเนียวาร์ปกลับไปได้หมดเลยจินหมดพอดีครับผมนั่นนิชา
ระวังเจ็บคอครับพี่
จี จี ครับทีม Liquid ครับพ่ายนั่นทีม Secret ไปในเกมแรกฮะ
Radiant's middle tower has fallen.
นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับทีม Secret Victory ทีมเกมแรกไม่มีอยู่จริงครับทีม Liquid นะฮะ จากฮีโร่ที่ draft มาอย่างน่ากลัวครับแต่ทีม Secret จัดเลนแล้วก็ draft counter มาหนักกว่านะครับผม ยี่สิบสามต่อเก้าฮะ ทีม Liquid เหมือนรีบฮะ draft ทางด้านของบรูทมาเชอร์มาในตัวสุดท้ายครับ ซึ่งมันจะเป็นช่องว่างที่ อาจจะทำให้ Secret เนี่ย draft แก้ทางได้หลายต่อหลายตัวนะ ส่วนใหญ่บรูทมาเชอร์เนี่ย จะ draft เป็นตัวสุดท้ายผมนะ last pick นั่นเองครับทำเป็นการ surprise pick นะฮะ ให้ทางฝั่งตรงข้ามนี่ตั้งตัวไม่ทันนะ แต่ไม่สนใจแล้วทีม Secret ก็ตัวสุดท้ายก็เลือกมาเป็นเทมพลาเทมพลานี่ยืนเลนกับบรูทมาเชอร์สบายผมจิ้มแทงทะลุไปนี่ แตกพ่ายหมดฮะลูกแมงมุมแล้วก็ creep ทางด้าน Sniper นี่คือแบบ timing นาที ยี่สิบสี่ ครับ ขึ้นตัว Assassinate Super Stun ได้ครับ เปิด stun ใส่ทางด้านโนของรูบิกซะส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็ซูสครับ ทำให้เก็บได้ง่ายครับผม เก็บ score kill มาเรื่อยๆครับ ทีม Secret ไล่บนในเรื่องเรื่องของการเงินเนี่ยตั้งแต่นาทีที่ สิบ บวกบวกครับผม กดเรื่องของการเงินกันไปฮะ สิบบวกก็ได้ค่ารัวๆครับ ทางด้านทีม Secret ต้านไม่ไหวครับ ทางด้านทีม Liquid เดี๋ยวก็รอดูในเกมถัดไปครับว่าทีม Liquid ครับ ยังจะแก้โจทย์ แผนการเล่นของพระเจ้า Secret ได้หรือไม่